เคยรู้สึกไหมว่า วันทั้งวันมันช่างวุ่นวาย เหมือนชีวิตถูกเหวี่ยงไปมาตามแรงโน้มถ่วงของภาระหน้าที่ จนแทบไม่มีเวลาได้หายใจหรือคิดทบทวนอะไรเลย แต่ลองมองไปที่บุคคลชั้นนำเหล่านั้น พวกเขากลับดูเหมือนควบคุมทุกอย่างได้อย่างน่าทึ่ง ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจความคิดสร้างสรรค์หรือแม้แต่ชีวิตส่วนตัว ความลับของพวกเขา ไม่ได้อยู่ที่พรสวรรค์พิเศษหรือโชคช่วยเหนือธรรมชาติ แต่อยู่ที่จุดเริ่มต้นของวัน วันที่พวกเขาสร้างขึ้นมาอย่างตั้งใจ วันนี้สรุปสั้นจะพาคุณไปเจาะลึก 3 สิ่งที่คนสำเร็จระดับโลกทำเป็นประจำทุกเช้า เพื่อเริ่มต้นวันใหม่แบบอัจฉริยะ ข้อมูลทั้งหมดนี้ กลั่นกรองมาจากหนังสือ Tools of Titans ของ Tim Ferriss บทสัมภาษณ์จาก Forbes นิตยสารธุรกิจและการเงินชั้นนำ Wall Street Journal หนังสือพิมพ์ธุรกิจและการเงินระดับโลก Fast Company นิตยสารเกี่ยวกับนวัตกรรมและเทคโนโลยี แหล่งข้อมูลชั้นนำระดับโลกที่คุณวางใจได้ ทำไมต้องเชื่อเรื่องนี้ เพราะกิจวัตรตอนเช้าไม่ใช่แค่เรื่องของการตื่นแต่เช้า แต่มันคือการวางรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับวันทั้งวันของคุณ เหมือนการติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกต้องเพื่อที่เหลือทั้งตัวจะได้เข้าที่เข้าทาง ลองจินตนาการภาพตาม ถ้าเช้าวันหนึ่งคุณเริ่มต้นด้วยความเร่งรีบ หัวหมุนวุ่นวายไปกับการจัดการสารพัดเรื่อง ทั้งรถติดลูกร้องงานด่วน พลังงานของคุณก็จะถูกดูดไปตั้งแต่ยังไม่เริ่มวัน แต่ถ้าคุณเริ่มต้นวันด้วยความสงบมีสมาธิและมีสติ วันนั้นทั้งวันของคุณก็จะแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง คุณจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่ามีโฟกัส และพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ เตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่เรากำลังจะเปิดเผยต่อไปนี้ ไม่ใช่แค่ทฤษฎีสวยหรูแต่เป็นเคล็ดลับที่ถูกพิสูจน์มาแล้ว จากประสบการณ์จริงของเหล่ายอดคน ผู้ทรงอิทธิพลในหลากหลายวงการ เอาละมาเริ่มกันที่สิ่งแรก ที่คนสำเร็จระดับโลกทำทุกเช้านั่นคือ ช่วงเวลาแห่งความเงียบสงบ คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเงียบ ทำไมต้องตัดขาดจากโลกภายนอกในตอนเช้าที่แสนวุ่นวาย ลองนึกภาพห้องที่เงียบสงัดปราศจากเสียงรบกวนใด ๆ มีเพียงคุณและลมหายใจของคุณ ช่วงเวลาแห่งความเงียบสงบก็เหมือนห้องเงียบสงัดในจิตใจของคุณ เป็นช่วงเวลาที่คุณจงใจสร้างขึ้น เพื่อหลีกหนีจากความวุ่นวายของโลกภายนอก และหันกลับมาสำรวจโลกภายในของตัวเอง Tim Ferriss ได้สัมภาษณ์บุคคลระดับโลกมากมาย และพบว่าพวกเขาส่วนใหญ่มีช่วงเวลาแห่งความเงียบสงบ เป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรตอนเช้า ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาที่ต้องใช้สมาธิสูง นักธุรกิจที่ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญ หรือศิลปินที่ต้องการแรงบันดาลใจ พวกเขารู้ดีว่าความเงียบสงบในตอนเช้า คือขุมพลังลับที่ช่วยให้พวกเขาสามารถเริ่มต้นวันใหม่ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วช่วงเวลาแห่งความเงียบสงบช่วยอะไรเราบ้าง งานวิจัยทางจิตวิทยาชี้ให้เห็นว่า ความเงียบสงบในตอนเช้า มีประโยชน์ต่อจิตใจและร่างกายอย่างน่าทึ่ง มันช่วยลดระดับความเครียดที่สะสมมาทั้งวัน ทำให้จิตใจสงบและผ่อนคลาย เหมือนเป็นการรีเซ็ตระบบประสาทของเรา ความเงียบสงบยังช่วยเพิ่มสมาธิและความจดจ่อ ทำให้เราสามารถโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญได้อย่างเต็มที่ ไม่วอกแวกไปกับสิ่งรบกวนรอบข้าง และที่สำคัญที่สุดช่วงเวลาแห่งความเงียบสงบ เป็นช่วงเวลาที่ความคิดสร้างสรรค์เบ่งบาน เมื่อจิตใจสงบความคิดก็จะปลอดโปร่ง ไอเดียใหม่ๆ ปัญญาญาณที่ลึกซึ้งจะผุดขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อ บุคคลระดับโลกหลายท่านได้ชื่อว่าเป็น ผู้ที่ใช้ช่วงเวลาแห่งความเงียบสงบได้อย่างยอดเยี่ยม โอปราห์วินฟรี เจ้าแม่อาณาจักรสื่อใช้เวลาถึง 20 นาทีในทุกเช้า เพื่อทำสมาธิอย่างจริงจัง ริชาร์ดแบรนสันผู้ก่อตั้งเวอร์จินกรุ๊ปชอบตื่นเช้ามาออกกำลังกายเงียบๆคนเดียวท่ามกลางธรรมชาติอันเงียบสงบ อาเรียนนาฮัฟฟิงตัน ผู้ก่อตั้งฮัฟฟิงตันโพสต์ให้ความสำคัญกับการทำสมาธิและการเขียนบันทึก ในสมุดไดอารี่ส่วนตัวในตอนเช้า แล้วเราจะนำช่วงเวลาแห่งความเงียบสงบมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร เริ่มต้นง่ายๆ ไม่ต้องถึงกับต้องไปเข้าคอร์สวิปัสสนา หรือนั่งสมาธินานเป็นชั่วโมง แค่ตื่นเช้าขึ้นสัก 15-20 นาทีหาพื้นที่เงียบๆในบ้านของคุณ อาจจะเป็นระเบียงห้องนั่งเล่นหรือแม้แต่ในห้องนอนของคุณเอง นั่งในท่าที่สบายหลับตาเบาๆแล้วโฟกัสไปที่ลมหายใจเข้าออก ไม่ต้องพยายามควบคุมความคิดไม่ต้องตัดสินความคิด แค่รับรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นในจิตใจของคุณอย่างเป็นกลาง ในช่วงเวลาแห่งความเงียบสงบนี้ คุณอาจจะเลือกที่จะนั่งสมาธิทำสมาธิแบบเคลื่อนไหว เขียนบันทึกหรือแค่นั่งเงียบๆจิบกาแฟ สิ่งสำคัญคือการสร้างช่วงเวลาที่คุณได้อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง โดยปราศจากสิ่งรบกวนจากภายนอก มาถึงสิ่งที่สองที่คนสำเร็จระดับโลกให้ความสำคัญในตอนเช้า นั่นคือการเคลื่อนไหวร่างกาย หลายคนอาจจะคิดว่า การออกกำลังกายเป็นเรื่องของตอนเย็นหรือวันหยุดสุดสัปดาห์เท่านั้น แต่สำหรับคนสำเร็จระดับโลก การเคลื่อนไหวร่างกายในตอนเช้า คือกุญแจสำคัญในการปลุกพลังกายและพลังใจ คุณอาจจะเคยรู้สึกว่าพอตื่นนอนตอนเช้าร่างกายมันยังอืดๆหนืดๆเหมือนเครื่องยนต์ที่ยังไม่ติด การเคลื่อนไหวร่างกายในตอนเช้าก็เหมือนการวอร์มอัพเครื่องยนต์ของร่างกาย เป็นการกระตุ้นให้เลือดลมสูบฉีด เป็นการปลุกทุกเซลล์ในร่างกายให้ตื่นตัว Tim Ferriss เล่าว่าบุคคลที่เขาได้สัมภาษณ์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาที่ต้องการความฟิตสูงสุด ผู้บริหารที่ต้องเผชิญความเครียดมหาศาล หรือนักคิดนักเขียนที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์ พวกเขามักจะมีกิจกรรมการเคลื่อนไหวร่างกายในตอนเช้าเสมอ บางคนอาจจะชอบวิ่งเหยาะๆในสวนสาธารณะ บางคนอาจจะชอบเล่นโยคะเบาๆในบ้าน บางคนอาจจะแค่เดินเร็วๆรอบหมู่บ้าน ไม่จำเป็นต้องเป็นการออกกำลังกายที่หนักหน่วงหรือต้องใช้เวลานาน แค่เพียงการขยับร่างกายเล็กน้อยก็สามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างมหาศาล แล้วการเคลื่อนไหวร่างกายในตอนเช้า ส่งผลดีต่อร่างกายและจิตใจของเราอย่างไร วิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่า การเคลื่อนไหวร่างกายในตอนเช้ามีประโยชน์มากมายเกินกว่าที่เราคิด มันช่วยเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายทำให้คุณรู้สึกกระปรี้กระเปร่าสดชื่น พร้อมที่จะลุยทุกกิจกรรมตลอดวัน การเคลื่อนไหวร่างกายยังช่วยลดความเหนื่อยล้า ความอ่อนเพลียที่อาจจะสะสมมาจากการนอนหลับทำให้ร่างกายรู้สึกเบาสบายไม่อึดอัด และที่สำคัญอย่างยิ่ง การเคลื่อนไหวร่างกายในตอนเช้า กระตุ้นการทำงานของสมองเพิ่มประสิทธิภาพในการคิด การตัดสินใจและการแก้ปัญหา ลองนึกภาพตามร่างกายที่ตื่นตัวสมองที่ปลอดโปร่ง พร้อมรับข้อมูลใหม่ พร้อมคิดวิเคราะห์ พร้อมสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ นี่คือสภาวะที่คนสำเร็จระดับโลกต้องการที่จะเริ่มต้นวันใหม่ บุคคลที่ประสบความสำเร็จมากมายได้ชื่อว่า ผู้ที่ใช้การเคลื่อนไหวร่างกายเป็นเครื่องมือในการปลุกพลังในตอนเช้า มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก CEO ของ Facebook มักจะออกวิ่งในตอนเช้าเพื่อเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสดชื่น แอนนาวินทัวร์บรรณาธิการนิตยสารโวกตื่นเช้ามาตีเทนนิสเป็นการออกกำลังกายที่เธอโปรดปราน มิเชล โอบามาอดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง ชื่นชอบการออกกำลังกายอย่างเข้มข้นในตอนเช้า เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ แล้วเราจะนำการเคลื่อนไหวร่างกายมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ง่ายมากๆ ไม่ต้องไปสมัครสมาชิกฟิตเนสราคาแพง ไม่ต้องมีอุปกรณ์ออกกำลังกายล้ำสมัย แค่เพียงสละเวลาสัก 10-15 นาทีในตอนเช้า เลือกกิจกรรมการเคลื่อนไหวร่างกายที่คุณชอบ และทำเป็นประจำทุกวัน คุณอาจจะเดินเร็วๆรอบบ้านกระโดดตบเบาๆสักชุด เต้นตามเพลงโปรดสักเพลง หรือลองฝึกโยคะง่ายๆตามวิดีโอในโซเชียล สิ่งสำคัญคือ การหาการเคลื่อนไหวร่างกายที่ใช่สำหรับคุณ และทำให้การเคลื่อนไหวร่างกายในตอนเช้ากลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณ มาถึงสิ่งสุดท้ายแต่เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้สองสิ่งแรกเลย นั่นคือการจัดลำดับความสำคัญ คุณอาจจะเคยได้ยินคำคมที่ว่า คนเรามีเวลาเท่ากันคือ 24 ชั่วโมงต่อวัน แต่ทำไมบางคนถึงทำอะไรได้มากมาย ในขณะที่บางคนกลับรู้สึกว่าเวลาไม่เคยพอ คำตอบอยู่ที่การจัดลำดับความสำคัญนี่เอง คนสำเร็จระดับโลกไม่ได้ทำงานหนักกว่าคนอื่นเสมอไป แต่พวกเขารู้จักวิธีที่จะทำงานให้ฉลาดขึ้น พวกเขารู้ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด และควรโฟกัสไปที่อะไรก่อน การจัดลำดับความสำคัญในตอนเช้าไม่ใช่แค่การเขียนรายการสิ่งที่ต้องทำ แต่มันคือการตัดสินใจอย่างมีสติว่า จะใช้พลังงานและเวลาอันมีค่าของเราไปกับอะไรในวันนั้น Tim Ferriss ย้ำว่าคนที่เป็นยอดคนในวงการต่างๆ จะไม่ยอมปล่อยให้วันเป็นตัวกำหนดชีวิตพวกเขา แต่พวกเขาจะควบคุมวันของพวกเขาเองด้วยการจัดลำดับความสำคัญของงาน พวกเขารู้ว่าถ้าปล่อยให้วันไหลไปเรื่อยๆเราก็จะจมอยู่กับเรื่องที่ไม่สำคัญ เสียเวลาไปกับเรื่องที่ไม่สร้างผลกระทบ และพลาดโอกาสที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ การจัดลำดับความสำคัญในตอนเช้าจึงเป็นการวางแผนเชิงกลยุทธ์ เป็นการกำหนดทิศทางให้กับวันของเรา เป็นการเลือกที่จะโฟกัสไปที่สิ่งที่สำคัญที่สุดจริงๆ แล้วการจัดลำดับความสำคัญมีหลักการอะไรบ้าง และเราจะนำมาปรับใช้ได้อย่างไร หลักการบริหารเวลามากมาย ต่างก็เน้นย้ำถึงความสำคัญของการจัดลำดับความสำคัญ หลักการที่สอนให้เรารู้จักแยกแยะงานตามความสำคัญและความเร่งด่วน เพื่อให้เราโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญและเร่งด่วนจริงๆ หลักการที่แนะนำให้เราเคลียร์ทุกอย่างออกจากหัว แล้วจัดระเบียบงานเหล่านั้น ตามลำดับความสำคัญ ไม่ว่าคุณจะเลือกใช้หลักการไหน หัวใจสำคัญของการจัดลำดับความสำคัญคือ การถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดจริงๆในวันนี้ อะไรคือสิ่งที่จะสร้างผลกระทบมากที่สุดต่อเป้าหมายระยะยาวของเรา บุคคลที่ประสบความสำเร็จระดับโลก ได้ชื่อว่าเป็นปรมาจารย์ด้านการจัดลำดับความสำคัญ บิลเกตผู้ก่อตั้ง Microsoft ใช้เวลาในตอนเช้าเพื่อวางแผน และจัดลำดับความสำคัญของงานในวันนั้น วอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนระดับตำนาน เริ่มต้นวันด้วยการอ่านข่าวสารและข้อมูลที่สำคัญ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการตัดสินใจลงทุน แล้วเราจะนำการจัดลำดับความสำคัญมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ง่ายๆอีกเช่นกัน ไม่ต้องใช้เครื่องมือซับซ้อน ไม่ต้องมีสูตรลับอะไรมากมาย แค่เพียงใช้เวลาสัก 5-10 นาทีในตอนเช้า ถามคำถามสำคัญ 3 ข้อกับตัวเอง 1. วันนี้มีอะไรที่สำคัญที่สุด 3 อย่างที่ต้องทำ 2. ถ้าทำ3สิ่งนี้สำเร็จวันนี้ จะถือว่าประสบความสำเร็จหรือเปล่า 3. อะไรคือสิ่งที่จะสร้างผลกระทบมากที่สุดต่อเป้าหมายระยะยาวของเรา ตอบคำถามเหล่านี้ด้วยความซื่อสัตย์ แล้วเลือก3สิ่งนั้นมาเป็นเป้าหมายหลักของคุณในวันนั้น โฟกัสพลังงานและเวลาทั้งหมดของคุณไปที่3สิ่งนั้น แล้วคุณจะพบว่าวันของคุณมีทิศทาง และประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ และในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงบทสรุปของการสรุปสั้นในวันนี้ เราได้เรียนรู้ถึง3สิ่งที่คนสำเร็จระดับโลกทำทุกเช้า เพื่อเริ่มต้นวันใหม่แบบอัจฉริยะ ทวนกันอีกครั้ง 1. ช่วงเวลาแห่งความเงียบสงบ เพื่อรีเซ็ตจิตใจเพิ่มสมาธิและจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ 2. การเคลื่อนไหวร่างกาย เพื่อปลุกพลังกายกระตุ้นสมอง และเติมพลังให้พร้อมลุยทั้งวัน 3. การจัดลำดับความสำคัญ เพื่อวางแผนวันโฟกัสสิ่งที่สำคัญและควบคุมทิศทางชีวิต กิจวัตรตอนเช้าเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่เรื่องยากเกินเอื้อมใครๆ ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในทันที ค่อยๆ เริ่มจากสิ่งเล็กน้อยทีละขั้นตอน ลองเลือกสักหนึ่งสิ่งที่โดนใจคุณที่สุด อาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งความเงียบสงบสัก 15 นาที การเคลื่อนไหวร่างกายเบาๆสัก 10 นาที หรือการจัดลำดับความสำคัญง่ายๆสัก 5 นาที แล้วลองทำต่อเนื่องกันประมาณ 1 สัปดาห์ สังเกตความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวคุณ เราเชื่อว่า คุณจะสัมผัสได้ถึงพลังของกิจวัตรตอนเช้าเหล่านี้ พลังที่จะเปลี่ยนวันธรรมดาให้กลายเป็นวันพิเศษ พลังที่จะเปลี่ยนชีวิตที่วุ่นวายให้กลายเป็นชีวิตที่สงบสุข และมีประสิทธิภาพ พลังที่จะปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายในตัวคุณ และนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จในแบบที่คุณปรารถนา อย่ารอช้า เริ่มต้นสร้างกิจวัตรตอนเช้าของคุณ ตั้งแต่พรุ่งนี้เช้าเลย และมาแบ่งปันประสบการณ์ของคุณใต้คอมเมนต์วิดีโอนี้ เราและทีมงานสรุปสั้น รออ่านเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงของคุณอยู่ ขอให้ทุกท่านเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยพลังแห่งความสำเร็จพลังแห่งความสุข และพลังแห่งปัญญา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง สรุปสั้น สวัสดีครับ